สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ สาม พฤษภาคม กับดิฉันมนทิราชัยวุฒิ เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้นะคะ เป็นกรณีโครงการก่อสร้างอาคารผู้โดยสารที่ สาม ของสนามบินเถาหยวน ที่เนื่องจากขาดแคลนแรงงานต่างชาติ ทางคณะกรรมการโยธาธิการ จึงให้ความช่วยเหลือนำเข้าแรงงานต่างชาติเกือบ หนึ่งพันสามร้อย คน แต่ปรากฏว่ามีแรงงานกว่า ห้าร้อย คนหลบหนี คิดเป็นอัตราส่วนสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานภาคการก่อสร้างทั่วประเทศแต่ล่าสุดค่ะคณะกรรมการโยธาธิการเผยว่าอัตราการหลบหนีได้ลดลงต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อาคารผู้โดยสารที่ สาม ของสนามบินเถาหยวน ซึ่งมีกำหนดจะเปิดใช้งานในปีหน้า คณะกรรมการโยธาธิการได้ให้ความช่วยเหลือนำเข้าแรงงานต่างชาติมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย คน อย่างไรก็ตาม สสพบว่าภายใน สอง ปีมีแรงงานหลบหนีแล้ว ห้าร้อยสิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบ ของทั้งหมด
跑掉的人数跟全国总共公共呃营造业跑掉人哇，天哪，它占到百分之二十啊！
非常不应该。
อูเจอเฉิงกล่าวว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง ได้สั่งการให้สนามบินเถาหยวนแก้ไขปัญหานี้ กระทรวงแรงงานย้ำว่าได้ให้ความสำคัญกับไซต์งานสนามบินที่มีแรงงานเวียดนามจำนวนมากหลบหนีไป และได้ขอให้บริษัทรับเหมาแก้ไขปัญหานี้ ส่วนบริษัทจัดหางานก็ต้องดูแลให้เข้มงวด
委任给国内中介去维持他的这个宿舍跟生活管理，移工的需求提出了没有立即的回应，可能会造成移工的这一些不稳定。外中那一块，因为他没有善尽选任的事务，之后那个失联人数很高啊，较高比率的就不跟他合作了。
สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองได้ขอให้อัยการสอบสวนสาเหตุของแรงงานหลบหนี ซึ่งสงสัยว่าจะเป็นการค้ามนุษย์ เนื่องจากไต้หวันมีแผนนำเข้าแรงงานจากอินเดีย กระทรวงแรงงานจึงเปิดการประชุมเพื่อพิจารณาปัญหาดังกล่าว ย้ำว่านี่เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการนำเข้าแรงงานต่างชาติ ส่วนอุตสาหกรรมการก่อสร้างที่ขาดแคลนแรงงานจะหาแนวทางการแก้ไขต่อไป
คุณผู้ชมคะ ภาคการผลิต การแพทย์ อาหารและการท่องเที่ยว ยังคงขาดแคลนแรงงานต่อเนื่องนะคะ ซึ่งในช่วงต้นปีที่ผ่านมาไต้หวันได้ลงนาม MOU ความร่วมมือด้านแรงงานกับอินเดีย เพื่อนำเข้าแรงงานต่างชาติ โดยการประชุมครั้งที่สองของกระทรวงแรงงาน ได้มีมติเห็นชอบในประเด็นสำคัญ คือทดลองนำร่องในภาคอุตสาหกรรมการผลิตก่อน
จากภาพถ่ายจะเห็นว่าหุ่นยนต์ต้อนรับไม่เพียงแต่ทำหน้าที่ต้อนรับในโรงแรมหรือโรงพยาบาลเท่านั้น ยังสามารถลาดตระเวนและกันคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป ทำให้ลดการใช้คนในภาคบริการได้ หุ่นยนต์วิ่งส่งอาหารไปมาในร้าน และมีหน้าที่รับผิดชอบงานที่ต้องทำซ้ำ เพื่อให้พนักงานสามารถปรับปรุงคุณภาพการบริการ ไม่เพียงแต่ภาคการบริการ ภาคการผลิตก็เผชิญกับปัญหาการขาดแคลนแรงงาน โดยเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ไต้หวันได้ลงนาม MOU ด้านแรงงานกับอินเดีย เพื่อนำเข้าแรงงานระลอกแรก คาดว่าจะเริ่มจากภาคการผลิต
移工开目前还是所所谓的补充性原则，我们还是以国人的就业为优先嘛，哈，就是说，呃，国人真的找不到的啊，我们所谓的三 K 产业，哦，那你给他合理薪资还是找不到人，哦，我们这个才会开放。
แม้ว่าแรงงานต่างชาติอาจช่วยบรรเทาปัญหาการขาดแคลนแรงงานได้ แต่พวกเขาก็ยังคงกังวลเกี่ยวกับผลกระทบต่อตลาดงานท้องถิ่น กระทรวงแรงงานเน้นย้ำว่า เนื่องจากภาคบริการมีส่วนสำคัญในตลาดงาน การนำแรงงานต่างชาติเข้ามาจะไม่ได้รับการพิจารณาจนกว่าจะมีความเห็นที่ตรงกันมากขึ้น
เพื่อช่วยฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัยพิบัติฮวาเหลียน สภาบริหารไต้หวัน อนุมัติแผนการฟื้นฟูภัยพิบัติแผ่นดินไหว สาม เมษายน โดยงบประมาณ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญไต้หวันนะคะ เพื่อช่วยบูรณะฟื้นฟูสาธารณูปโภค ที่พักอาศัยของผู้ประสบภัยพิบัติและภาคอุตสาหกรรมต่างๆ สภาบริหารไต้หวันมีมติเห็นชอบแผนการฟื้นฟูภัยพิบัติแผ่นดินไหว สาม เมษายน โดยงบประมาณ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญไต้หวันในสี่ด้านหลัก ประกอบด้วยการฟื้นฟูสาธารณูปโภค เงินอุดหนุนรัฐบาลท้องถิ่นในการฟื้นฟูสาธารณูปโภค เงินอุดหนุนภาคเอกชนกับการฟื้นฟูภาคอุตสาหกรรม และการจัดตั้งทีมให้คำปรึกษาเรื่องการบูรณะซ่อมแซมอาคารเก่าที่มีความเสี่ยง กับจัดตั้งสำนักงานให้ความช่วยเหลือที่ฮวาเหลียน นอกจากนี้กระทรวงคมนาคมไต้หวันยังประกาศให้เงินอุดหนุนช่วยเหลือโรงแรมที่พักในเมืองฮวาเหลียนและไถตงสำหรับนักท่องเที่ยวแบบอิสระจำนวน หนึ่งพัน เหรียญไต้หวันต่อห้อง แบบกรุ๊ปทัวร์ให้เงินอุดหนุนแบ่งเป็นฮวาเหลียน สองหมื่น เหรียญไต้หวัน และไถตง หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญไต้หวันเริ่มต้นเดือนกรกฎาคมนี้ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ทางตอนใต้ของทวีปเอเชียได้รับอิทธิพลจากคลื่นความร้อนนะคะ ทั้งอินเดียบังคลาเทศไปจนถึงเวียดนามไทยและฟิลิปปินส์ล้วนมีอุณหภูมิสูง สี่สิบถึงสี่สิบห้า องศาเซลเซียส ประชาชนร้อนจนทนไม่ไหว ขณะที่ภาคกลางของประเทศไทยก็ไม่มีฝนตกมา สี่ เดือนแล้ว ไรเดอร์ในกรุงเทพจึงต้องหาวิธีคลายร้อน
ที่สยามสแควร์ ไรเดอร์ส่งอาหารมีอุปกรณ์ป้องกันความร้อนครบครัน แต่ก็ยังมีเหงื่อท่วมตัว พื้นที่ส่วนใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเผชิญกับคลื่นความร้อน โดยอุณหภูมิยังคงพุ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์ โรงเรียนต่างๆร้อนมากจนต้องหยุดเรียน และพนักงานที่ต้องทำงานกลางแจ้งตลอดทั้งวันก็ยิ่งน่าเป็นห่วง เช่นไรเดอร์ส่งอาหารในกรุงเทพก็ต้องพยายามหาวิธีคลายร้อนด้วยตนเอง
ล้างหน้าบ่อยๆครับเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ย กินน้ำเย็นตลอด ครับ
ไรเดอร์กล่าวว่าเขาต้องดื่มน้ำ สี่ถึงห้า ขวดต่อวัน เพื่อเสริมน้ำให้แก่ร่างกาย แต่เมื่อเผชิญกับภาวะเงินเฟ้อ ถึงร้อนแค่ไหนก็ต้องออกจากบ้านไปหาเงิน เด็กๆในชุดนักเรียนกำลังปีนป่ายไปมาในน้ำและสาดน้ำใส่กัน แต่ถ้ามองให้ดีสถานที่ที่พวกเขาเล่นน้ำนั้น แท้จริงแล้วคือห้องเรียน เด็กนักเรียนต่างสนุกสนานกันแม้จะลำบาก เนื่องจากอุณหภูมิในอินเดียเพิ่มสูงขึ้นแตะระดับ สามสิบเก้าถึงสี่สิบสาม องศาเซลเซียส ดังนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้นักเรียนร้อนเกินไป โรงเรียนแห่งนี้จึงจัดห้องเรียนทำเป็นสระว่ายน้ำ บังกลาเทศก็มีอากาศร้อนจัดเช่นกัน อุณหภูมิในเมืองหลวงธากาสูงถึง สี่สิบสาม องศาเซลเซียส ผู้คนต่างล้างหน้าล้างตัว และตากพัดลมเพื่อคลายร้อน ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าก็เต็มไปด้วยผู้คน โดยลูกค้าเกือบทั้งหมดแห่กันไปซื้อเครื่องปรับอากาศ เครื่องปรับอากาศเคยเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยในบังกลาเทศ แต่ความต้องการเพิ่มสูงขึ้น ทำให้ผลิตไม่ทัน จนมีคนฉวยโอกาสขึ้นราคา และมีการปรับราคาขึ้นทุกสัปดาห์
มะเร็งเต้านมถือเป็นหนึ่งในภัยอันตรายสำคัญของผู้หญิงนะคะ โดยล่าสุดองค์การแพทย์ของสหรัฐได้แนะนำให้เริ่มตรวจคัดกรองตั้งแต่อายุอย่างน้อย ซึ่งหลักๆคือผู้หญิงที่อายุเกิน สี่สิบ ปีขึ้นไป ควรเข้ารับการตรวจแมมโมแกรมทุกๆ สอง ปี หากตรวจพบเร็วก็จะสามารถรักษาได้ทันท่วงที
Your back arm.
ในสหรัฐอเมริกามีผู้ป่วยมะเร็งเต้านมต่อปีจำนวน สองแสนสี่หมื่น คน ในจำนวนนี้มี สี่หมื่นสามพัน คนเสียชีวิตซึ่งปัจจุบันนี้ทางการได้แนะนำให้ผู้หญิงอายุระหว่าง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบสี่ ปีเข้ารับการตรวจแมมโมแกรมเป็นประจำทุก สอง ปี แต่ล่าสุดองค์กรการแพทย์อิสระ ยู เอส พี เอส ที เอฟ ของสหรัฐได้แนะนำผ่านนิตยสารทางการแพทย์จามาในวันที่ สามสิบ เมษายน ให้ผู้หญิงอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปเข้ารับการตรวจแมมโมแกรมเป็นประจำทุก สอง ปี เนื่องจากพบว่าผู้ป่วยมะเร็งเต้านมที่มีอายุน้อยมีจำนวนเพิ่มขึ้น และผู้หญิงผิวดำก็มีอัตราการเสียชีวิตจากโรคมะเร็งสูงขึ้นด้วย พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ